คนโสดสนิท คนในฝันจะมาปรากฏตัว แต่นิสัยเขาอาจไม่เหมือนที่คุณฝันไว้ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาคือคนในฝัน แล้วตอนนี้ความรักก็สุกงอม เกือบจะพัฒนาได้ แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างมาขวางกั้น ทำให้ยังยั้งยั้งกันอยู่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักกันแต่ไม่ค่อยยอมกันเลย เบื่อหน่ายกับปัญหาเดิมๆ แต่ถ้าให้เลือกคนใหม่ก็ไม่เอา ก็จะเอาคนเดิม สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ก็แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สนใจสามารถทักมาถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวง การงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ดวงความรักล้วนๆเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ หนึ่ง ก็คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแบบว่าไร้สถานะ และสุดท้ายจะเป็นคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะแต่งงานกันแล้วเลย หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ
เรามาเริ่มต้นที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยค่ะ ชาวธนูดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระพฤหัสค่ะ ดาวความรักคือดาวพระพุธ เดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพพันธุ ภพแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว ภพแห่งการลงหลักปักฐานสร้างครอบครัว มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี แปลว่ามีเสน่ห์มาก มีความมั่นคงในชีวิต มีความคิดบวกค่อนข้างที่จะเยอะค่ะด้านดาวความรักก็อยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ สิงหาคม ดาวความรักสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ เป็นภพเรือนสุภะ ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง ความสดใส ความมีอนาคต ดังนั้นในเรื่องของความรักเดือนนี้ถือว่าคุณและคนรักเนี่ยรักกันดี เพราะดาวประจำตัวของคุณก็อยู่ในภพเรือนที่ดีดาวความรักก็อยู่ในภพเรือนที่ดี ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมดาวความรักย้าย ก็ย้ายมาอยู่ในภพเรือนที่ดีมากๆ ถึงแม้จะไม่ใช่ภพเรือนความรักอะนะคะ เป็นภพเรือนกัมมะในราศีกัน กัมมะเนี่ยคือเรื่องของการงาน แต่มันทำให้ดาวความรักของคุณมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ดังนั้นทั้งตัวคุณเองก็เป็นเกษตร ความคนรักก็เป็นเกษตร ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยมีความถอนใจออกจากกันยากมากเลย มีความรัก มีความเหนียวแน่น มีความผูกพัน มีความกลมเกลียวกันค่อนข้างที่จะสูง ถึงแม้ว่าจะมีอะไรบางอย่างที่ยังตะขิดตะขวงใจอยู่ มีความไม่เข้ากันบางอย่างอยู่ เพียงแต่ว่าความไม่เข้ากันตรงนี้เนี่ยคุณจะเก็บกดเอาไว้ก่อน คุณทั้งคู่จะพยายามสาดใส่สิ่งดีๆให้แก่กัน เนื่องจากว่าไม่ได้อยากทะเลาะ เนื่องจากว่าความรักที่มีให้แก่กันมันมากเกินกว่าที่เราจะไปมองไอ้จุดเสีย ไอ้จุดเสียที่มันมีนั้นมันเกิดจากการที่คุณมีดาวพระศุกร์มาอยู่ในภพความรักค่ะ ภพความรักของคุณคือ ราศีมิถุนตรงนี้ ดาวพระศุกร์เป็นดาวที่มาจากภพเรือนอริ แถมดาวพระศุกร์เมื่อมาอยู่ในภพความรักเขาเรียกว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ดังนั้นมันจะมีบางจุดนะคะที่ทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนความรักมันยังไม่ได้ smooth คือเขาอะเป็นคนในฝันของคุณ คุณก็เป็นคนในฝันของเขาแหละนะ ด้วยความที่มาตรฐานดวงดาวของทั้งคุณและเขาเนี่ยมันดูดีหมดนะคะ ตอนที่ดาวความรักอยู่ในภพเรือนสุภะก็มีดาวสุภะเนี่ยกุมอยู่ด้วยนะคะ ในในบางช่วงบางตอนดาวสุภะจะเข้ามากุมในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหา นะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ สิงหาเนี่ยก็มีแต่ดาวดีทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่ามันก็มีดาวที่เสียตัดทอนค่ะ ทั้งดาวพระศุกร์ที่อยู่ในภพความรักนะ ทั้งดาวพระเกตที่เล็งนะคะ ในช่วงต้นต้นเดือนเนี่ยเล็งมาที่ดาวความรักของคุณ ทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาว่าก็ดีหมดแหละ ดีพร้อมแหละ เป็นคนในฝันของคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป๊ะ คือรูปร่างหน้าตาเขาอาจจะใช่ แต่นิสัยใจคออะไรบางอย่าง มันยังดูมีจุดที่เป็นอริแก่กันตามลักษณะที่ดาวอริเข้ามากลุ่มอยู่ในภพเรือนความรักของคุณค่ะ ทีนี้ถ้าเรามาเจาะกันที่สถานะต่างๆนะคะ เราก็ต้องดูดาวดวงอื่นๆประกอบด้วย ไม่ใช่ดูแค่ดาวความรักค่ะ ถ้าเป็นคนโสดสนิทเนี่ยเราก็ต้องดูดาวปุตตะด้วยนะ ปุตตะก็คือความรักเกิดใหม่ความรักสดใส เดือนนี้เนี่ยในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเก้าสิงหาคม ดาวปุตตะเป็นเกษตรนะคะ แต่ดันมากุมกันกับดาวพระราหู ก็ต้องระมัดระวังดีๆนะคะ มีโอกาสที่จะมีความรักเกิดใหม่ความรักสดใสได้ แต่ดาวพระราหูก็จะไปกระตุ้นว่ามันอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่มีพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือลูกติดที่เข้ามาพัวพันที่เข้ามาทำให้เป็นอุปสรรคปัญหา คือคุณและเขาอาจจะเจอเจอกันแล้ว รู้สึกว่ามันถูกถูกสเปค ถูกใจใช่เลย เป็นคนในฝันเลย แต่สถานการณ์รอบข้าง หรืออาจจะเป็นนิสัยของเขา หรืออาจจะเป็นบุคคลรอบข้างของเขานะคะ มันทำให้มันเป็นคนในฝันที่ไม่เหมือนแบบที่ฝันไว้ ความรักมันจะไม่ได้ smooth และเมื่อดาวความรักเกิดใหม่ ย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภ ก็ยังไม่ smooth ต่อไปอีก เพราะว่ามันเป็นภพเรือนอรินะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสพบรักได้ เพราะว่าดาวความรักของคุณเดินดี ดาวปัตตนิเนี่ยเดินดีตลอดทั้งเดือน แต่ว่าดาวความรักเกิดใหม่ความรักสดใส มันเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อยู่ในจุดที่ดีก็ดันมาเจอดาวคู่ที่ทำให้ก่อเกิดปัญหา แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนที่มีปัญหาอีก ความรักจึงเป็นไปได้ในรูปแบบที่จะต้องอดทนรอคอย แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนและเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ หรือว่าใกล้ๆจะเป็นครอบครัวกันเนี่ย มองในเรื่องของการลงหลักปักฐานเนี่ยนะคะ ในช่วงเดือนนี้ดาวครอบครัวดาวพันธุก็คือดาวตัวตนของคุณนั่นแหละ ก็เป็นเกษตร ทำให้คุณยังมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวกันไปได้อย่างดีอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะมีเรื่องขัดอกขัดใจ ถึงแม้จะมีเรื่องที่เป็นปัญหาที่ไม่ค่อยยอมกันนะคะ มีอริเข้ามาไป มีความเป็นอริแก่กันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องทัศนคติกันไปกันคนละทิศละทาง แต่อย่างไรก็ตามยังมีความเหนียวแน่นกันอยู่ ยังมีความผูกพันกันมากอยู่ ด้วยความที่ดาวประจำตัวและดาวความรักมีมาตรฐานที่ดี ทั้งสิ้นโดยเฉพาะในช่วงปลายปลายเดือน ในช่วงต้นต้นเดือนหรือว่ากลางเดือนเนี่ยอาจจะหมางเมินกันไปบ้างนะคะ เพราะว่ามันมีดาวมาก่อกวนค่อนข้างที่จะเยอะ แต่หมางเมินเนี่ยไม่ได้แปลว่าเลิกรานะ ไม่ได้แปลว่าห่างกันด้วยซ้ำนะคะ แต่อาจจะคุยกันน้อยลงนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ แต่ยังดำเนินกันไปได้ทำหน้าที่ต่อกันได้ดีต่อไป แต่ในช่วงปลายเดือนเนี่ยจะดีขึ้น เพราะว่าดาวเนี่ยมันมีมาตรฐานที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดาวอริเนี่ยเขาก็ย้ายออกนะ จริงๆแล้วเขาก็อยู่ไม่นานหรอก แต่ว่าหลังจากที่เขาย้ายออกเนี่ยนะคะ ไอ้ดาวพระเกตเนี่ยก็ยังเล็งทำร้ายดาวความรักของคุณอยู่ มันคือมันยังมีดาวที่มาก่อกวนก่อกวนอยู่อะค่ะ แต่ว่าภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยถือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเข้าอกเข้าใจกันดีขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็น่าจะ smooth กันต่อไป ครอบครัวยังเป็นครอบครัวอยู่ คนที่ยังไม่ได้แต่งงานแต่ว่าใกล้จะแต่งและใกล้จะเป็นครอบครัวและคบหากันมานานเนี่ยก็สามารถดูดาวครอบครัวควบคู่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ใช่เพิ่งเป็นแฟนกันนะ เพราะว่ามันพอคบหากันมานานมันก็มองมุ่งหน้าไปสู่การที่จะต้องเป็นครอบครัวแล้วล่ะนะ ถ้าตราบใดที่ดาวครอบครัวดาวพันธุมันยังเป็นเกษตรอยู่เนี่ยนะคะ ถือว่าก็สบายใจได้ว่ายังไงซะการมุ่งหน้าไปสู่การลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวกับคนคนนี้ หรือคนที่คุณมีครอบครัวด้วยแล้ว คนที่คุณสร้างครอบครัวมาด้วยแล้วเนี่ยมันยังยังมีความมั่นคงอยู่ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มที่คนโสดสนิทก่อนเลย คุณได้พบคนในฝันนะคะ มีความรู้สึกเหมือนได้เจอเจอของขวัญล้ำค่า มีประกายในหัวใจ ได้ไพ่เลขหนึ่งขึ้นนะคะ เป็นไพ่ความรู้สึกก่อเกิดเริ่มต้นที่ดี ทั้งหนึ่งเหรียญแล้วก็หนึ่งถ้วยเลย คนคนนี้เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ เขาอาจจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนนั่นแหละ แต่ว่ามันมากกว่าเพื่อนหน่อย มันมีความ special มันมีความพิเศษที่ก่อเกิดขึ้นมากกว่าเพื่อนนะคะ เขาก็มีประกายในหัวใจเหมือนกันนะ เจอเจอกันแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นคนในฝันของกันและกัน ดูเหมือนว่าความรักจะพัฒนาได้ มีภาพของการที่มันมีความรู้สึกคุ้นเคย เหมือนเคยเจอกันมาก่อน ทั้งๆที่อาจจะไม่เคยเลยก็ได้นะคะ แต่อาจจะเป็นการเคยเจอกันมาก่อนในอดีตชาติก็ได้ มันรู้ มันรู้จักแล้วมันก็คุ้นเคยกันได้รวดเร็ว แต่พอเริ่มทำความรู้จักไปอีกสักขั้นหนึ่งเนี่ย มันเริ่มมีสิ่งที่ไม่ค่อยเข้ากันนะ เริ่มมีอุปสรรคปัญหาและเริ่มเห็นถึงความไม่คลิกกันและคุยอะไรบางอย่าง ทัศนคติอะไรบางอย่างไม่ค่อยเข้ากัน นิสัยเขาอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับคนที่คุณฝันไว้ คือรูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนเป็นคนในฝันเลย คุณก็ค่ะ คุณก็ด้วย เขาก็ด้วยนะ มีความรู้สึกว่ามันใช่ถูกใจใช่เลยคนนี้แหละนะคะ แต่พอคุยแล้ว อ้าว เอ๊ะ มัน มันก็มีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ไม่ค่อยเข้ากัน ทำ ทำให้มีความรู้สึกลังเลว่าจะไปต่อดีไหม นะ แต่ว่าดูทรงแล้วก็ไปต่อแหละ เพราะว่ายังได้ไพ่ The Sun ยังได้ไพ่สิบไม้เท้า นี่คือไพ่ของความพยายามที่จะไปต่อ The Sun คือความหวัง มองไปในอนาคตยังอยากเห็นกันและกันอยู่ ถึงแม้ว่าจะเจอจุดสะดุดเร็วไปหน่อย บางทีช่วงแรกๆเนี่ยเราน่าจะคลิกกันเร็ว เพราะว่าอะไรมันก็ดูเหมือนว่ามันจะเอออหอหมกดูคุ้นเคยนะ มันยังไม่ควรสะดุดกันตั้งแต่ช่วงกันเจอกันในช่วงเดือนนี้ มันน่าที่จะพัฒนาไปได้สักพักใหญ่ๆก่อนนะ อันนี้คือความรู้สึกของคุณและเขาอะนะคะ พัฒนากันไปได้สักพักใหญ่ๆก่อน แล้วถึงจะเออเจอนิสัยอะไรบางอย่างที่ไม่เข้ากัน แต่เนี่ยถือว่าดีนะ เจอนิสัยที่ไม่เข้ากันค่อนข้างเร็ว จะได้เริ่มคิดกันเลยว่าอ่ะเราจะต้องมาเรียนรู้แล้วล่ะว่านิสัยที่ไม่เข้ากันตรงนี้เนี่ยเราอยากจะไปต่อกันไหม แล้วก็ถ้าอยากจะไปต่อเราจะปรับตัวเข้าหากันอย่างไร ซึ่งทรงแล้วเนี่ยน่าจะอยากไปต่อ เพราะว่าความรู้สึกมันถาโถม มันมีความรู้สึกดีด้วยกันทั้งคู่ เดือนนี้เนี่ยออกแนวมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะคะ จริงๆเนี่ยเกือบจะพัฒนาเป็นแฟนแล้วแต่มาเจอจุดสะดุดเจอนิสัยเจอหรือเจอสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาเพื่อนฝูงเขาหรือว่าปัญหาอะไรรอบข้างบางอย่างที่ทำให้มันเป็นจุดสะดุดที่ทำให้เอ้ยแทนที่เราจะพัฒนากันแบบพุ่งทะยานเราค่อยๆเดินช้าลงดีกว่าค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษากันไปดีกว่าแต่ก็ดูมีความพยายามที่จะเรียนรู้ที่จะศึกษากันค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะ คุณก็มีความมั่นคงกับเขา เขาก็มีความลึกลึกรักลึกซึ้งกับคุณนะ แต่ปัญหาคือทั้งคุณและเขายังห่วงความโสดอยู่เลยนะ คุณอาจจะเป็นคนในฝันของกันและกันก็จริงอยู่ แต่คุณก็ยังรักอิสระ เขาก็ยังรักความโสดนะ แล้วก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังมาเกาะกินหัวใจที่ทำให้รู้สึกว่ามันยังลังเล ไม่แน่ใจว่าควรจะไปต่อดีไหม คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเออเขาก็ดีอ่ะ คุณก็มั่นคงกับเขาดี แต่คุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะ หรือว่าเขาเขาก็รักคุณนะ นี่เป็นความรักปักใจเลย เป็นไพ่ความรักที่สวยเลย ก็รักคุณไม่ได้มองคนอื่นหรอก เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังห่วงความโสด เขาอาจจะไม่ได้มีทางเลือกใหม่ว่าถ้าไม่ใช่คุณก็จะเป็นคนอื่น แต่อาจจะเป็นทางเลือกที่ว่าถ้าไม่ใช่คุณเขาก็อยู่เป็นโสดเขาก็มีความสุขนะ ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันเลยเหมือนเกือบจะพัฒนาได้เนี่ย มันมีไพ่ของการที่พยายามจะพุ่งพัฒนาไปแล้ว ทั้งหนึ่งเหรียญนะคะ คือความมั่นคงที่มากขึ้น ทั้งหนึ่งไม้เท้าคือ passion ที่มีต่อกันนะ มันเป็นไพ่ที่ดีทั้งหมดเลย แต่มันดันเป็นไพ่เลขหนึ่ง แล้วก็มันไม่ต่ออะ เลขหนึ่งแล้วมันไม่ต่อไปสอง สาม สี่อะค่ะ แล้วมันก็มาสะดุดที่โอเคมันเป็นไพ่เลขสองก็จริง แต่มันเป็นสองดาบ สองดาบคือความลังเล มันก็อยากจะไปต่อใจนึงก็อยากจะพัฒนา แต่อีกใจนึงก็ลังเล แล้วก็ยังมีไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือแปลว่ามันยังมีบุคคลที่สามนะคะ หรือกลุ่มคนที่สามที่อยากจะคอยแทรกแซงอยู่เนืองๆ เป็นที่จับตามองนะ ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีคนแอบมองแอบส่องอยู่ แอบคอยสังเกตอยู่ และบุคคลที่สามเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะหวังดีหรือไม่หวังดีเนี่ย บางทีถ้าเขารับรู้มันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ คุณทั้งคู่จึงยังอยากจะเก็บไว้เป็นความลับและยังอยากที่จะไม่เร่งรีบพัฒนาไปก่อน บุคคลที่สามอาจจะเป็นในรูปแบบของรักซ้อนก็ได้ คือมีคนแอบชอบคุณหรือมีคนแอบชอบเขา แต่ว่าเริ่มเห็นถึงปฏิกิริยาของคุณทั้งคู่ที่มีความพิเศษต่อกัน เลยไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาดีไหม เขาก็รออยู่ ถ้าคุณห่างกันเมื่อไหร่ แล้วก็เขาก็เข้าเสียบทันทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลที่สามไม่ใช่ในเรื่องของรักซ้อน ก็มีโอกาสนะคะ จะเป็นเรื่องของพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่อาจจะ คอยสังเกตสังกาความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าความรู้สึกของคุณทั้งคู่มันก็ค่อนข้างจะถาโถมนะ ค่อนข้างจะมีความรักที่บางทีก็ปิดเอาไว้ไม่มิด คนรอบข้างเขาก็อาจจะดูออก แต่ว่าด้วยจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามอะนะคะ คุณและเขาอะยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ แต่คนรอบข้างเนี่ยเขาก็รอลุ้นอยู่ ไม่ว่าจะลุ้นด้วยความชื่นชมหรือลุ้นด้วยความอิจฉาก็แล้วแต่นะ แต่ว่าคนรอบข้างยังมีโอกาสที่จะมาเป็นตัวแปรที่ทำให้ความรักของคุณมีปัญหา ดังนั้นคุณทั้งคู่จึงน่าจะหยุดความสัมพันธ์ ไม่ได้หยุดค่ะ น่าที่จะยังไม่ต่อความสัมพันธ์ แต่อยู่ในจุดเดิมไปก่อน ซึ่งมันไม่ได้เป็นจุดที่เดินถอยหลังนะ มันก็อยู่ในจุดนี้แหละ ก็รักกันดี คุยกันดี เช้าสายบ่ายเย็นก็หาทักหาถึงกันดี แต่ว่ายังไม่ให้สถานะแก่กันค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ อันนี้ไพ่ความรักที่คุณมีต่อเขานะคะ เป็นไพ่ของการที่เราได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมา ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันก็ต้องเป็นเขานี่แหละที่คือเนื้อคู่ของคุณ เขาก็เช่นเดียวกันมีความรักให้กับคุณแบบสิบถ้วยเลยนะคะ ก็เป็นความรักที่มีความอบอุ่น มีความอยากสร้างครอบครัว ถ้าเป็นแค่แฟนกัน มองไปเบื้องหน้าเขาก็ยังอยากสร้างครอบครัวกับคุณ ถ้าเป็นครอบครัวกันแล้ว เขาก็ไม่ใช่แค่รักคุณ แต่เขารักในความเป็นครอบครัวของกันและกัน ทั้งถ้ามีลูกก็คือทั้งลูกเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างมันรวมผูกพันกันมันจนมันเป็นครอบครัว ความรักหวานซึ้งหวานแหววโรแมนติกแบบหนุ่มสาวมันอาจจะไม่ได้ก่อเกิดในช่วงเดือนนี้ แต่มันเป็นความรู้สึกผูกพันแบบครอบครัว เป็นความรู้สึกที่คิดว่ามองไปในอนาคตอ่ะมันยังไงมันก็ต้องมีกันและกันอยู่ แต่มันมีปัญหา มันมีปัญหาเดิมๆนะคะ ซึ่งเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความไม่เข้ากัน แล้วคุณก็เบื่อหน่ายกับปัญหาเดิมๆนี้ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวของเขา หรือนิสัยส่วนตัวของคุณก็ตาม หรือปัญหาของคนรอบข้างก็แล้วแต่ ปัญหานี้ยังเข้ามาก่อกวนจิตใจ วุ่นวายจิตใจของคุณทั้งคู่อยู่ แต่ว่าเป็นปัญหาที่คุณทั้งคู่เนี่ยเก็บเอาไว้ในใจ ไม่ได้เอาออกมาทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มีไพ่ Hermit นั่นคือความปลีกวิเวก ก็คือเก็บเป็นแล้วก็พยายามปลงปล่อยวางด้วยไพ่ใบเนี้ยนะ ก็คือเก็บความรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหาเดิมๆเอาไว้ แล้วก็พยายามปลงพยายามปล่อยวางว่ามันคงจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะ เราคงจะต้องอยู่กันไปโดยยอมรับที่จะอยู่กับปัญหาเหล่านี้ให้ได้นะ ดังนั้นเนี่ยคือปัญหามันไม่ได้หายไปนะ มันยังรบกวนจิตใจคุณทั้งคู่อยู่ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม อาจจะเป็นนิสัยเสียอะไรบางอย่างของกันและกันนะนะคะ หรือจะเป็นเรื่องอื่นแล้วแต่เลย แต่แต่ละคนแต่ละคู่ก็คงจะมีปัญหาที่แตกต่างกันไป ไพ่ใบนี้ไพ่เก้าไม้เท้าเป็นไพ่ที่บอกว่าเป็นปัญหาเดิมไม่ใช่ปัญหาใหม่ แต่ปัญหาเดิมของแต่ละคู่เป็นอะไรคุณน่าจะรู้กันเองอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็มีไพ่ของเนื้อคู่ขึ้นค่ะ เซตนี้มีไพ่เนื้อคู่ขึ้นเยอะเลยนะคะ ที่มาตอกย้ำความเป็นเนื้อคู่ทั้ง The Sun ทั้ง Judgment ทั้ง สิบ ถ้วย ทั้ง The World นะ ดังนั้นเนี่ยยังไงคุณทั้งคู่เนี่ยก็ตัดขาดจากกันไม่ได้ แล้วก็ค่อนข้างจะถ้อยทีถ้อยอาศัยถึงแม้จะมีความเบื่อหน่ายในปัญหาเดิมๆ ในนิสัยเดิมๆของกันและกันที่มันแก้ไม่ได้เนี่ย แต่ก็พยายามที่จะทำความเข้าใจ พยายามจะใช้ความเมตตานะคะ มีไพ่พระคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ใช้พรหมวิหารสี่ในการดำเนินชีวิตคู่ ดำเนินชีวิตรัก ไม่พยายามที่จะเอาใจแต่ตัวเองมากเกินไป พยายามที่จะเข้าใจกันและกัน ตรงนี้เป็นจุดดี คุณมีโอกาสที่จะหันหน้าเข้าหากัน คุยกันปรับความเข้าใจอะไรบางอย่างกันได้ แต่ถามว่าขุดไอ้ปัญหาเดิมๆนั้นมาคุยมาถกไหม คงไม่ถึงขั้นนั้น ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเหมือนมันมีอยู่ แล้วมันก็ถูกขุดหลุมฝังไปนะคะ แล้วก็พยายามจะอยู่กับมันให้ได้ แต่ไพ่จบเนี่ยสามเหรียญน่าจะเป็นเรื่องของการคุยธุระป่าปัง หรือว่ามีอยากจะทำอะไรร่วมกัน กิจกรรมอะไรร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นแพลนทริปไปเที่ยว หรือเลี้ยงลูกร่วมกัน หรือทำธุรกิจร่วมกันเนี่ย ก็ยังถือว่ายังคุยกันได้ดี เอออหอหมกกันในจุดนี้ แล้วยังทำหน้าที่ของกันและกันได้ดีอยู่ค่ะ เพราะถึงยังไงถึงแม้ว่าจะเบื่อหน่ายกันยังไงนะ แต่ถ้าให้เลือกคนใหม่พวกคุณก็ไม่เอาละ คุณก็จะเลือกคนเดิมนี่แหละค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊ก นะคะ อยู่ในเว็บ เม็บ อีบุ๊ก ถ้าสนใจก็แนะนำให้ไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อว่าช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงของเกดได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ